โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่อง RNG สปินเลยฮิลเลยฮิลลาลาลานะครับผม อ้าววันนี้มาอยู่ในหน้าเกมกระต่ายคนเดิมแล้วก็ใต้ตัวเดิมแล้วก็ใต้นำโชคนะเพื่อนๆมาตามในช่วงเวลา bonus time ตามเคย bonus time คือกลุ่มที่เพิ่มโอกาสเข้า free spin แล้วก็ combo นะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกทายอะไรได้เลยนะครับไปเอาทุนมา430 บาทนะจ๊ะ5 กับ 3 5 กับ 3 3 auto 30ไปก่อนแล้วกันนะ ไปก่อนแล้วกันนี่ What <laughs> แล้วมันใช้ได้แล้วมันใช้ได้อย่างเงี้ย เปิดมาก็ รอซื้อเบาๆเพื่อนๆมันก็รอซื้อเบาๆอย่างเงี้ยแหละ จะไว้ใจมันก็ไม่ได้ อะไรอันนี้ไม่เข้าอันนี้รู้อันนี้ไม่เข้าแน่นอน 1,000,000% ไปยังไงต่อไหม จะมาหรือเปล่าหรือจะไปหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าป๊าบโอ้โหเพื่อนๆ258 บาท สวยๆงามๆ โอ้โห โอ้โห โอ้โหตำลึงไปอีก เฮ้ยเป็น3ใช้ได้วะเพื่อนๆขออยู่ต่อนะแต่ปั่นเอง ขออยู่ต่อแต่ปั่นเอง ไป ไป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  ขอนขางเงียบเลยนะแก็บเลยนะแก็บ ขอนขางโอ้โห เลย เลยเลยครับผม เลยเลยครับผม เลยเลยครับ ผม ยังไง มาไหม ฮะ เงียบไปแล้วว่าอย่างไงล่ะครับเข้าไหมครับโอนไม่เข้า เห็นก้อนเมฆบินช้าๆนี่รู้เลย มากินนอกหน่อยสิ เอามารอบเดียวเหรอกินนอกอะ ฮะ โอเค50 บาทยังได้อยู่ <coughs> ตัวถูแถๆไปได้อยู่ อ่ะ ออโต้มา30โต้50ไปกินกาแฟไปด้วย เอาหลอดจะไม่ได้ปักเลยเพื่อนโอ้โหโอเค ใช้ได้ มา จอยไปเพื่อนๆสวย จอยไปยังไงมาไหมมาไหม ขอหน่อยขอหน่อยจ้ะพี่ค่ะพี่ค่ะมาเถอะนะพี่จ๋าพี่ยังไงล่ะพี่พี่จ๋าพี่จ๋า ฮะ ฮะ โอเค โอเค อยู่นอกอุ่นใจนะ อยู่นอกก็อุ่นใจอยู่นะเพื่อนๆปับปับปับตะตะละตะ จะจะจะละจะจะ เอ๊ะเอ๊สวย30ยังไงต่อเพิ่มเติมกว่านี้ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ขอแรงกว่านี้ได้หรือเปล่าดีหรือเปล่า มาหน่อยพี่มาโอ้โหตำลึงเข้าไปดี กระดาน ดี700โอ้โห ป้าเข้าไปดีเอามา400นะวันนี้โอ้ยข้างนอกก็ดีอยู่ ข้างในยังไม่ได้เข้าเลยสักรอบมา เบ็ด5 50อีกรอบเพื่อนๆวันนี้ auto รัวๆ auto รัวๆแล้วเทอร์โบด้วย auto ไปเทอร์โบไปแต่ bet 5รู้สึกว่า ไม่มาเลยนะเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โห เกินไป เงียบมากเลยค่ะมากเลยค่ะมากเลยค่ะ โอ้โห ไม่ได้โอ้ยกำลังจะปรับ bet เพื่อนๆอันนี้เข้าละแน่นอนก้อนเมฆลึก สวย มาไหม โอ้ยไม่ถึง5ตัวไม่จ่ายนะเพื่อนๆไม่ถึง5ตัวไม่จ่ายไม่จ่าย โอ้โห อะไรนี่ โอ้มันเกลือไป มันเกลือไปพ่อโอ้โห2 บาทเต็มเลย กด bet 5ก็ต้องการ bet ต้องการหลักร้อยนะไม่ต้องการหลัก โอ้60นี้ได้นอกป่ะไม่รู้นี่ โอ้ ขี้มากเพื่อนๆขี้มากบอกเลย bet 9แล้วกันอะ bet 9 9นะ ก้าวไปไกลๆ ก้าวไปไหนก็ไม่รู้ มา ต่อเนื่อง ไป เก็บเล็กผสมน้อย เก็บเล็กผสมน้อย อ๋อบินบินบินเอาเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วโอเคสวย อ๋อบทจะเข้านี่เข้าง่ายเลย จ่ายด้วยเข้าแล้วจ่ายด้วยนะไม่โกรธแต่ไม่เข้าแล้วไม่จ่ายเนี่ยโกรธ โอ้โห โอเค ฮะ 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 มันมีสีทองไม่ได้เพื่อนมันมีสีอื่นบ้างเนี่ยโอ้โหสีม่วงก็ไม่ได้400มีแววจะได้50มีแววจะได้50สูงมาก ได้50เลยจ้ะว่า โอ้โห โอ้โห90 บาท จะร้อยก็ไม่ร้อยนั่นน่ะ โอ้ย โอ้ย ร้อยให้สักหน่อยก็ไม่ได้ใจเนาะ ไปก้าวไปก่อนไป มาไป auto ไป auto 30ลุย ยาวยาวยาวกับว่ายาวยาวโอ้โหสวย เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ198สวยงามมาก โอ้โห เออเหอะ เกลือมากเลยพี่ เข้าไหมโอ้ยไม่เข้าแล้วจ้า เอาคืนแล้วจ้า แต่ได้มา900ก็โอเคนะเพื่อนๆ แต่ถ้าไม่ได้นอกเลยคือตาย ใช่ เพื่อมาห้องนอกทั้งนั้นเลยเพื่อนๆสวยมีตำลึงด้วยสวย185 บาทงดงามงดงามงดงาม <laughs> มันต้องงี้ มา auto ต่อ auto เรือ ย้ำไปซัดซัด ปับปับปับโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรอะ อะไร เป็นไรก่อนเป็นไรก่อนโอ้โห ป่วยปะเนี่ยโอ้โห กระต่ายก็ไม่มา โอ้กูเศร้าเลย โอ้ยพี่ อันนี้เกินไป อันนี้เกินไปอะ80ไปเลยไม่เคยเล่นเอาตัว80อะโอ้โห เพื่อนดูดิ ถ้าได้ตำลึงนี่คือไปแบบดีดมากดีดไกลมาก แต่ถ้าไม่ได้นะแล้วก็ ไม่ได้นะแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึง ไม่เข้า อะไรดีๆเนี่ยไม่เข้าอะไรไม่ดีเนี่ยเข้างง พันได้ว่ะเพื่อนๆมันก็พันไปของมันว่ะ ไป9ก็ดีเหมือนกันเพื่อนๆ อันนี้เคยเล่นไปแล้วนะเพื่อนๆตอนนั้นคือไป9แล้วก็ไป90แล้วก็ work นะเพื่อนๆยังไงมาไหม โอ้เหมือนจะเข้าเนาะเมื่อกี้ เหมือนจะเข้าเนาะแต่ว่าไม่เข้า โอ้ โอ้ย80ไป90ไป อ่ะ60มา10รอบ จุกๆป้าบป้าบ ป้าบไม่มีกลางทางเลยเหรอโอ้โหสวย180ใช้ได้ แต่ยังไงก่อน โอ้โห มาอีก10รอบอ่ะ ออโต้10รัวๆป้าบป้าบยังไงกระโดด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 โอ้ยจะไป เฮ้ย มาเว้ย อุ้ย6แล้วยังไงต่อ5แล้วยังไงต่อยังไม่จ่ายเลยจ้า4แล้วยังไงต่อยังไม่จ่ายสักบาทมึง โคตรเหี้ยเลย โอ้ย อู้ อู้ อู้มี3,000เพื่อนๆมี3,700 9สัส โอ้ โอ้ไม่ได้เมื่อกี้ ขอ โอ้ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยเพื่อนๆได้อีก1,200ปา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 หมื่นไหมหมื่นไหมหมื่นไหมไม่หมื่นหรอ จริงปะเนี่ยโอ้โห 9,000 สดเดียว 9,960 บาทโอ้โห ต่อได้ โอ้โห โอ้เพื่อนๆมือแตก4,700เลย โอ้ย กระต่ายตื่นตูม <laughs> เข้าคอเลยเพื่อนๆเข้าคอเข้าแข้งเลยไอ้ม่วงไอ้แดงมาหมดเพื่อนๆไอ้ม่วงไอ้โอ้ย โอ้ยช็อตอย่างนี้แหละที่เราต้องการที่เราตามหา แล้วมันก็มาให้เรา <laughs> นั่นแหละเพื่อนๆโอ้ย ดีโครด ดีโครดเพื่อนๆนั่นแหละถ้าสนใจกลุ่มกันลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกสนใจชอบคลิปตั้งฟ้าฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยสำหรับวันนี้ติงไปละแค่นี้เอ๊ะสวัสดีเงี้ย
Я пришел дать эту песню.